สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมส่งเสริมความรู้ และเสริมสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตระหนักในสิทธิเสรีภาพของตน มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกสาธารณะ ในการดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตย นำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากโครงการไปขยายผลหรือเผยแพร่ต่อในครอบครัว ชุมชน โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยกศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และกศน.ตำบลโคกกว้าง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมทักษะด้านวิชาการนักศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะอย่างเต็มศักยภาพ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงเรียนบุ่งคล้านคร โรงเรียนหนองเดิ่นทุ่ง และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด โคกกว้าง มาให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ กศน.ตำบลทั้งสามตำบล วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ชมรม To be Number One กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเป็นผู้มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รู้จักป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ และเห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงพยาบาลบุ่งคล้า และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเดิน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยกศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิน กศน.ตำบลโคกกว้าง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านนนไพศาล และศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองคังคา ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ กศน.เคลื่อนที่สู่ตำบล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม สร้างและขยายภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ณ กศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น กศน.ตำบลโคกกว้าง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโนนไพศาล และศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองคังคา อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ศาสตร์พระราชา โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากนายคำพองคักแก้ว ปราชญ์ชาวบ้าน ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านนาจารหมู่ที่สี่ ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการค่ายคนดีศรีกศน.บุ่งคล้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชน มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และมีจิตอาสา โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากพระครูสุจิตโชติกุล เจ้าคณะอำเภอบุ่งคล้า และเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอบุ่งคล้า มาให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดย กศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และ กศน.ตำบลโคกกว้าง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเครือข่ายพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สู่ชุมชนในระดับตำบล หลักสูตรการค้าออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าถึงและใช้ดิจิทัลสำหรับการปฏิบัติงานและการใช้ชีวิตประจำวันได้รู้เท่าทัน ประยุกต์ใช้ เรียนรู้การใช้งาน สื่อดิจิทัล คิด วิเคราะห์ แยกแยะสื่อดิจิทัล เพื่อการบริโภคได้อย่างเหมาะสม ณ กศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และ กศน.ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอุดมพรประจักษ์โก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก หนังสือเล่มเล็ก เซียมซีทายการรักการอ่าน รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ นันทนาการ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ ณ ตลาดนัดบ้านบุ่งคล้า ออกหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้า ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวยและบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้งสามตำบล งานอบรมประชุมสัมมนาและงานอื่นๆ วันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬและสถานศึกษาในสังกัด รับการตรวจเยี่ยมจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ ออกตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน และติดตามภารกิจกศน.ภายใต้สถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยมีผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุมรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ กิจกรรมกำจัดวัชพืช ไมยราบยักษ์ และปลูกต้นคล้า ณ หน้าที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ตำบลหนองเดิน อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ บริเวณซุ้มเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้าเฉลิมพระเกียรติ สอง พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอบุ่งคล้า สาม กิจกรรมจิตอาสา ชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมี เราสร้างไปด้วยกัน ณ บริเวณซุ้มเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้า เฉลิมพระเกียรติ สี่ พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ